สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท Channel นะจ๊ะ แอนแอนรับแขกเข้าบ้านแล้วลูก โอ้นั่งดีๆนะคะ แขก โอ้ยเราเอาราชรถไปรับแขก เอ้ยแขกแขก เอ๊ะใครมาบ้านเราเนาะนี่ลมนางมาพร้อมฝน
ทำไมหนูต้องทำอย่างนี้
ฮะ
บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้นี่พัดลมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะหลอน
ดอกไม้อย่างนี้ก็ไม่ได้
เหรอ โอ้โหนางมัน
ไม่สวยไม่สวย
โอ้โห ไหนไหนไหนขอดูหน้าแขกหน่อยสิ ว้า วันนี้
ไม่สวยไม่สวยนี่
ไม่สวย
ดอกไม้อย่างนี้เตี้ยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอนแอนดำลงน้ำก็ดีไหมฮะดำลงน้ำไหน
อืม ไม่สวยไม่สวยไม่สวยเปลี่ยนใหม่
ไหน นู่นนู่นนู่นขอขออะไรอย่างหนึ่งต้นซากุระสวยนะ บ้านเราอ่ะ ไปยืนโพสท่าให้สักรูปหนึ่งสิปะอีหลี
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะดีๆนะ
ไอ้นั้น
ยืนดีๆ
หันหน้าไปทางนู้นเดี๋ยวหำค่อยออก
เฮ้ยมีไม่มี เราไม่มีหำเอ้ยอ่ะ
ยังเปิดยังไงเนี่ย
เอาเปิดไง
เปิดเป็นโอ้ย้
เอ ยเอา
เพิ่งลงเครื่องมาขอขออภัยพี่ๆทุกท่าน
เพิ่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวดูนมก่อนที่เนี่ยมันได้ขาวไปเสริมอึมมาโอ้แน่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 อ่ะไหนไหนไหนแอนแอนแอนเป็นอะไรแอนเป็นอะไรไหนไหนไหนไปโพสท่าไม่ต้องเอากระเป๋าไปแค่ไปยืนโพสท่าตรงนั้น
อ่ะ ถ้าคนสวยตดได้ไหม
ได้
แอนแอนทำไมทำอย่างนี้
แอนแอน ทำไมตดได้
แอนแอนทำไมหนูทำเป็นคนอย่างนี้น่ะ
โอ้โห มาพร้อมกิน มาพร้อมกิน เอ้าเดี๋ยวไปโพสท่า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 เอาโพสท่าดีๆเอาแบบนางแบบเลยนะ
เดี๋ยว
โอ้โหเหม็นไหมแอนแอนกินสดสดอ่าโพสดีๆโพสดีๆโพสดีๆอย่า
อย่านะ อย่านะอย่านะ
โพสดีๆโพสดีๆโพสดีๆเออเอาเอาโพสยั่วเสาด้วยยั่วเสาด้วยเร็วแหม่รูปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออนั่งนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้อยู่เฉยเออเออไงหน้าขึ้นไงหน้าขึ้นเออเออเอาถ่ายรูปไว้ดีเนี่ยเนี่ยอืมไอเออเป็นไงร้านเราบรรยากาศเป็นไงมั่ง
อืม
เราสัมภาษณ์หน่อยคุณลงเครื่องมาเนี่ยร้านเราเป็นไงมั่ง
อืม
ฮะ
มาก็อืม
เป็นไง
ร้อน
ร้อนฮะ
ร้อนแต่ยังดีนะที่มีลม
เป็นไง เออ
ลมก็มาช่วยอืม
เอออยู่กับเมืองอยู่มาจากเมืองไหนเนี่ยฮะประเทศไหน
ก็ได้ มาจากมอตมะ
ฮะประเทศไหนเอาเอ็นเอ็นหนีแล้วเอ็นเอ็นราชรถมาเข็นคนกลับไปก่อน
มอตมะ อืม
ฮะ มาจากมอตมา
มาจากมัตมะเหนื่อยมากเลยนั่งเครื่องมาสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงเนี่ย
เหรอ
ต้องการจะมาทานอาหารอร่อยที่มันแบบอืม
อืม เขา ลือเชื่องกระฉ่อนทั่วโลกเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดในสามโลก
ร้านอะไรร้านเนี่ยเนี่ยที่มาเนี่ย
ร้านอีเป็ด
เหรอ
อืม
ทำหน้าดีๆหน่อยดิยิ้มหวานๆหน่อยสิเออยิ้มหวานๆหน่อยดิ
อีเป็ด ใครก็อีเป็ด
เออ โอเค โอ้มุมนี้สวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ่ายรูปเก็บไว้อ่ะเชิดหน้าหน่อยเชิดหน้าหน่อย อือหืออือหืออือหือ ไป
อืม
ไปไปเชิญเข้าบ้านค่ะ เอฟ ซีรออยู่
ฉันไม่เดินนะ
ฮะ
ฉันไม่เดินนะยะฉันต้องนั่งรถ
แอนแอน เขาไม่เดินนะเขาจะนั่งรถ โอเคไหม
ฉันไม่เดินฉันจะนั่งรถ
ทำไมอ่ะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหลังฉันจะปวด
โอ้โห เป็นอะไร
หนักนม
หนักนมไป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 อ่ะอ่ะนั่งรถดีๆแอนแอน แกล้งแกล้งเข็นแล้วก็แบบ ยก โอเคไหมลูก เขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่ะ
ฮัลโหล
ลูซี่เหรอพ่อนะ
ลูซี่เราทักทายลูซี่ก่อน
ฮัลโหล
เป็นเป็นภาษาอังกฤษเร็วๆค่ะอย่าเพิ่งขำ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เออแล้วก็ถามซิว่าชื่ออะไร
What your name?
ชื่ออะไรสลัดชื่ออะไร
What your name
What your name?
ไม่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 
กลับไปกันเถอะป้านะ
ไปกันเถิด เดินบอกไปกันเถิด
เดี๋ยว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 
ยายยายยายเป็นอะไรยายยายทำซีดีสิเสีย
ข่อยหนักนมข่อย
รักนม นี่นมรุ่นเนี้ยนะเอฟ
อืม
ซี ทำมาจากเมืองนอกเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวดูนะ
โอ้
ขาย
มานี่ เฮ้ยพี่พี่ทุกท่าน
บอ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 ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
พี่พี่ทุกท่าน
เออ
ดูดทั้งคืนก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าแข็งแรง
เออ โอ้แข็งแรงไป
พูดนะ
ไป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 เอาจบคลิปไปก่อนเร็วเดี๋ยวไปเจอ เอฟ ซี ในช่อง
อะไรฮะ
แอนแอน ลูกนี้ใช้ได้ไหมลุงอ่ะ จะหมดความศรัทธาไหม
มันเป็นตัวตั้งตัวตีเลยแต่งหน้าให้พร้อม
ใครแต่งหน้าให้เอา ใครใครแต่งหน้า
อืม
ไม่ใช่เอาดีๆใครแต่งหน้าให้ แอนแอน
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไป
อ่ะ อ่ะ
ลมมันเย็น
อ่ะไปคลิปนี้แค่นี้นะอย่ามาตดอีกนะเดี๋ยวแอนแอนอยู่เหนือลมน่ะนะแอนตายเนี่ยขอบคุณสำหรับคลิปนี้จ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ